หกท่านี้นะคะ กระชับไวเวอร์ ไม่ว่าทุกคนจะเกิดการย้วยคุณแม่หลังคลอด แม่ปูบอกเลยเจอหกท่านี้ไปทำประมาณ ยี่สิบห้า ครั้ง สองถึงสี่ เซต บอกเลยว่า หนึ่ง เดือนนี่กระชับแน่นอนนะคะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองเนี่ยจะเป็นการวอร์มของร่างกายคือการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะคะ แล้วเกร็งหน้าท้องท่านี้ก็ลดพุงได้เหมือนกันนะคะทำเป็นประจำได้เลยทุกคนอาทิตย์หนึ่งประมาณสัก สี่ วันนะคะทำตามที่ปูแนะนำเลย เรื่องอาหารการกินก็ต้องปรับด้วยนะคะ การกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่าที่สาม ใครที่เป็น ใครที่มีปัญหาเรื่อง เอ่อ เอ็นข้อพับตึง จัดท่านี้ขาสวยก้นเด้งแน่นอน ท่าที่สี่นะคะ ปูจะเกร็งทำช้าๆ เน้นๆ ลงน้ำหนักไปที่ก้นแล้วก็ต้นขาของเรานะคะ หัวเข่าอย่าเลยปลายเท้าทำช้าๆ เน้นๆ เขย่งส้นเท้าขึ้นอีกก็ช่วยตอบโจทย์เรื่องต้นขาเฟิร์มกระชับขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนท่าที่ห้านะคะ ขาเบียดขาสีก้นกับต้นขาหลังแน่นกระชับไวเวอร์ ท่านี้นะคะ บอกเลยทำช้าๆ เกร็งหน้าท้อง ก้นต้นขานะ ปูบอกเลยว่าโดนเล้ามากๆ ส่วนท่าที่หกนะคะ ท่านี้ โอ้โห เหมือนเป็นท่าที่แบบซูโม่อะทุกคน แต่โดนสุดๆ หนึ่ง สอง สาม แล้วยกตัวขึ้น อ่า หนึ่ง สอง สาม ยกตัวขึ้น ไม่ต้องแอ่นหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเจ็บหลังล่างนะคะ ลงน้ำหนักไปที่ก้นแล้วก็ต้นขาแบบธรรมชาติเลย หลังอย่าแอ่น